สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต รวมทั้งเรื่องของโชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงาน การเงิน ความรัก อุปสรรค แนวทางชีวิตและการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่ดี โอกาสดี บรรยากาศดีๆ งาน และก็การเงินด้วยนะครับ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเด็กถือเหรียญ บรรยากาศอบอุ่น ลูกหลานบริวาร มีส่วนร่วมในกิจกรรมในการที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้น มีความสุขพบเจอคนแล้วก็มีงานที่เข้ามาร่วมกันเยอะๆด้วยนะครับ บรรยากาศที่ดีขึ้นจะเกิดในวันนี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น อัศวินถ้วยนะครับ อัศวินถ้วยคือการรอรอคอย แต่ว่ารอด้วยความหวังนะครับ อาจจะช้าในบางเรื่องบางอย่างนะครับมีการศึกษารายละเอียดต่างๆใจเย็นๆเรียนรู้พัฒนาตัวเองก็จะมองเห็นช่องทางมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา รวมทั้งการรอความรักด้วยนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์บางคนก็อาจจะกำลังรอความรักอยู่ในช่วงนี้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็นแปดไม้เท้า โอกาสดีในการที่จะขยายงาน สำหรับคนที่ทำงานประจำวันนี้ท่านอาจจะรับ อาชีพเสริมทำงานเสริมเพิ่มเข้ามาด้วย หรือไม่ก็จะเปิดโอกาสเปิดพื้นที่ในการสร้างงานสร้างอาชีพใหม่ๆเข้ามาขยายขยายขอบเขตของการทำงาน ขยายโอกาสของการทำงานทำให้งาน มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับ และสิ่งที่ดีไปกว่านั้นคือโอกาสในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เรื่องของที่ดินเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาปรับปรุง หรือไม่ก็การที่จะได้มา ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ก็เปิดขึ้นมากว้างขึ้นมาสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาว วันอาทิตย์นะครับเป็นราชา เหรียญนะครับวันนี้โชคดีนะครับมีโอกาสได้รับทรัพย์มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จรายได้เงินไหลเข้ามีความสมบูรณ์มีความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการตกลงการงานการบริหารงานรับทรัพย์และก็มีความมั่นคงต่อไปครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนที่จะมีบรรยากาศที่ดีไม่ว่าเป็นงานการพบปะกับผู้คนการเจรจาการสร้างงานสร้างอาชีพไม่ว่างานหลักงานรองอาชีพเสริมทำได้ขยายงานได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับลูกหลานบริวารก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะสร้างบรรยากาศดีๆนะครับบางคนก็เรียนรู้พัฒนาตัวเองและก็รอสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นด้วยความหวังนะครับวันนี้โชคลาภดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโตมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในอาชีพการงานและก็บรรยากาศใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์เส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้นะครับมีเรื่องของการเดินทางมีเรื่องของอุปสรรคเรื่องของความเคลื่อนไหวในวงจรชีวิต และมีจุดที่ควรระวังนะครับเพราะว่าอาจจะเจอปัญหาเจอเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับเป็น Tower นะครับ Tower คือเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่าง ที่เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเกิดแบบที่ มีความเสียหายและเราก็ไม่สามารถควบคุมได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้ควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังไม่ประมาทนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการขับรถการใช้ถนนหรือว่าจะทำงานอะไรก็ตามนะครับก็ขอให้มีความรอบคอบระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นอัศวินดาบนะครับ อัศวินดาบคือเรื่องของการทำงานนะครับการเดินทางการที่เจอปัญหาและต้องรีบสะสางแก้ไข คือชีวิตวันนี้ไม่ได้อยู่นิ่งมีความเคลื่อนไหวตลอดนะครับแม้ว่าจะเป็นวันหยุดวันพักผ่อนแต่ว่า วงจรชีวิตมันมันมีความเคลื่อนไปข้างหน้าตลอดนะครับต้องทำงานต้องสะสางต้องแก้ไขต้องเดินทางประมาณนี้นะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องอดทนหนักแน่นแล้วก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องที่เกิดใน วันจันทร์นะครับเป็นเจ็ดถ้วยนะครับ เจ็ดถ้วยคือเรื่องของความคิดนะครับวันนี้คิดเยอะคือมีเรื่องให้คิดนั่นแหละนะครับคิดแล้วก็คิดไปวนเปลี่ยนวนไปเวียนมาหาทางออกไม่เจอนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสภาพความคิดสภาพของจิตใจครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นอัศวิน ไม้เท้านะครับก็ยังเชื่อมอยู่กับเรื่องของการเดินทางนะครับแม้ว่าการเดินทางอาจจะมีปัญหาจะสะสางตรงนั้นตรงนี้แต่ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือโอกาสดีบางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนไปรับงานใหม่บางคนเปลี่ยนที่อยู่อาศัยด้วยเปลี่ยนที่ทำงานด้วยนั่นคืออนาคตที่จะดีขึ้นต่อไปแม้ว่าท่านอาจจะยุ่งยากเหนื่อยยากมากกว่าคนอื่นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานดวงของการเดินทางความเคลื่อนไหวที่เข้ามาแม้ว่าอยากจะพักผ่อนอยากจะหยุดแต่ก็มีเหตุจำเป็นจะต้องเดินทางเพราะว่ามีเรื่องต้องสะสางมีเรื่องต้องแก้ไขมีเรื่องให้คิดมากมีเรื่องของความไม่แน่นอนของอะไรบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับอาจจะเจอปัญหายุ่งยากลำบากใจหรือไม่ก็เจอเรื่องราวที่เราไม่สามารถควบคุมได้แล้วก็เกิดขึ้นมาทำให้เกิดความเสียหายได้เพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันจันทร์ต้องดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะครับส่วนโอกาสก็ยังดีนะครับการเดินทางการที่เปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นที่มาของความสำเร็จและโอกาสที่จะพบกับบรรยากาศใหม่ๆเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องของความก้าวหน้ายังมีนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้ชีวิตมีความหวัง มีประกายของโอกาสประกายของสิ่งที่ดีๆรออยู่ข้างหน้านะครับและที่สำคัญคือการงานการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นราชา ถ้วยนะครับราชาถ้วยคือ ในความรู้สึกชาววันอังคารวันนี้อาจจะรู้สึกว่าสับสนกับเรื่องบางเรื่องนะครับคือเหมือนกับว่ากำลังมองหาทางออกกำลังที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มต้นจากจุดไหนจะพัฒนาตัวเองอย่างไรจะทำอะไรก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสภาพจิตใจที่สับสนรู้สึกว่าเหนื่อยกับเรื่องบางเรื่องอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในสถานการณ์แบบนี้ท่านยังมีโอกาสที่จะพบทางออกบางคนก็ทำกิจกรรมสร้างบุญสร้างกุศลขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แล้วก็มีโอกาสในการที่จะเรียนรู้มีกำลังใจ มีแนวโน้มที่จะพัฒนาตัวเองผ่านปัญหาทางด้านจิตใจได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็น เรื่องของการเงินนะครับสิบเหรียญวันนี้การเงินดีนะครับรายรับรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ชาววันอังคารมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโตมีเงินก้อนเข้ามานะครับมีระบบการบริหารการจัดการการลงทุนการวางแผนที่ดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่มี ครอบครัวนะครับก็ยังมีบรรยากาศอบอุ่นเข้าใจลูกหลานบริวารมีส่วนสำคัญในการที่จะผลักดันเกื้อหนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับนี่เป็นแผนงานรองรับมีทั้งงานมีทั้งเงินมีทั้งความเข้าใจที่ดีภายในครอบครัวนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นเก้าเหรียญนะครับในเรื่องของสุภาพสตรี คน อยู่คนเดียวสำหรับชาววัน อังคารนะครับวันนี้มีความเชื่อมั่นในตัวเอง สร้างงานสร้างอาชีพมีรายรับมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะอยู่คนเดียวได้สบายครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววัน อังคารนะครับเป็น Hermit นะครับวันนี้มีดวงของความหวัง มีแสงสว่าง ส่องเข้ามานะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรควันนี้ก็จะมีโอกาสเรียนรู้พัฒนาเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วก็ มองเห็น อนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าครับ ส่วนเรื่องของโอกาสโชคลาภก็มีแนวโน้มที่จะได้รับนะครับและก็มีบุญกุศลส่งให้ได้พบกับความสำเร็จด้วยครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานการเงินนะครับแม้ว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าท้อถอยหมดกำลังใจหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับแต่อย่างไรก็ตามโอกาสยังมานะครับได้รับโอกาสใหม่ๆเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะครับสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับผลสำเร็จที่ดีขึ้นการงานก็จะมีโอกาส คุยกันเจรจาตกลงการงานแผนงานใหม่ๆเข้ามาตลอดการเงินรับทรัพย์จำนวนมากแล้วครอบครัวความรักสมหวังนะครับแต่สุภาพสตรีบางคนวันนี้นะครับพอใจที่จะสร้างงานมีเงินด้วยตัวเองและก็มีความพอใจที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้นะครับส่วนโอกาสแนวทางชีวิตโชคลาภวันนี้จะประสบผลสำเร็จที่ดีมากนะครับได้รับโชคลาภมีทรัพย์สินมีรายได้และก็มีทางเดินชีวิตที่มั่นคงต่อไปนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้อาจจะรู้สึกว่าคลุมเครือในเรื่องบางเรื่องในเหตุการณ์บางอย่างนะครับแต่ว่าท่านจะมีโอกาสในการที่จะผ่านจากจุดนั้นไปก้าวสู่ความสำเร็จมีความสมหวังมีอนาคตที่ดีรออยู่ครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ The Moon นะครับ The Moon คือบรรยากาศที่หดหู่คลุมเครือเหมือนกับว่ากำลังอยู่ท่ามกลางปัญหาบางอย่างนะครับแม้ว่ามันจะไม่มากอะไรก็ตามแต่ว่าอาจจะคลุมเครือในเรื่องของการตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไปมีปัญหาแบบนี้ มีทางออกไหมพบอะไรบ้างจะต้องมีเรื่องอะไรต่อไปบ้างเหล่านี้เป็นเรื่องของความรู้สึกที่ยังไม่แน่ใจในการที่จะเลือกจะทำอะไรต่อไปครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็นแปดถ้วย แปดถ้วยคือโอกาสดีในบรรยากาศที่เราเจอปัญหาอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะแก้ไข ก็จะมีโอกาสนั้นนะครับบางคนรองานได้งานทำรอคอยการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานก็จะมีโอกาสได้รับความสมหวังนะครับบางคนเปลี่ยนแปลงงานแล้วก็พอใจมีความสุขได้งานตรงกับที่เราต้องการนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานนะครับการเงินก็มีโอกาสดีในการที่จะแก้ไขปัญหาของการเงินได้มีรายรับหมุนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยเงินคล่องนะครับวันนี้ความรักก็เช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสดี สำหรับคนที่เจอปัญหาความรักมาก่อนหน้านี้ขัดแย้งไม่เข้าใจไม่พอใจซึ่งกันและกันหรือไม่ก็มีปัญหาตรงนั้นตรงนี้วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดี ในการที่ท่านจะสามารถคุยกันเข้าใจกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้หรือคนที่รอความรักนะครับก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก้าวจากปัญหาประสบความสำเร็จได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับเป็นสี่ไม้เท้าโอกาสดีในเรื่องของการงานนะครับใครที่รองานก็จะได้งานทำไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์เป็นการเริ่มต้นงานใหม่ได้ดีขึ้นนะครับหรือไม่ก็จะพัฒนาตัวเองในเรื่องของการงานให้เติบโตต่อไปมั่นคงขึ้นนะครับ เรื่องของโอกาสการเงินก็จะได้รับเงินมีกำไรมีผลประกอบการมีเงินหมุนเข้ามานะครับ ส่วนเรื่องความรักก็ดีขึ้นนะครับมีความรักมีความสมหวังนะครับสอดคล้องกับ แปดถ้วยนะครับคือการที่จะได้พบโอกาสแก้ไขปัญหาได้แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นสิบ ถ้วยนะครับวันนี้สมหวังโชคลาภทรัพย์สินรายได้ความสุขความสมบูรณ์เติมเต็มมานะครับไม่ว่าจะมาจากการงานมาจากการเงินที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นความรักเข้าใจซึ่งกันและกันมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมดีๆทำให้ชีวิตมีความสุขครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความคิดบางเรื่องนะครับว่าจะคิดจะทำจะแก้ไขปัญหาอย่างไรแต่ว่านั่นก็เป็นช่วงของภวังค์ความคิดนะครับแต่ว่าโอกาส ในเส้นทางของดวงท่านสามารถที่จะผ่านอุปสรรคได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับการงานก็จะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นบางคนเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยด้วยก็จะพบกับ บรรยากาศใหม่ๆได้งานใหม่เข้ามานะครับมีชีวิตรุ่งเรืองขึ้นการเงินก็มีเงินหมุนเข้ามาตลอดมีรายรับมีรายได้มีความเคลื่อนไหวที่ดีในเรื่องของการเงินความรักก็จะกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันหรือไม่คนที่รอคอยความรักก็จะสมหวังและนอกจากนี้โชคลาภดีขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินมีโอกาสที่จะสมหวังในสิ่งที่รอคอยมีบรรยากาศที่ดีมีความสุขมีความสำเร็จมีความมั่นคงนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตโชคลาภ เป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้งานยังมั่นคง งานเยอะนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวคืองานมันเข้ามาตลอดนะครับในช่วงนี้จะมีบรรยากาศของความสำเร็จสมหวังทั้งเรื่องงานการเงินความรักความเข้าใจที่ดีต่อกันนะครับแต่ก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเก้าไม้เท้านะครับเรื่องของการงานวันนี้งานค่อนข้างจะเยอะนะครับ แม้ว่าจะเป็นวันหยุดแต่ว่างานเข้ามาตลอดงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ การจัดสรรการบริหารเวลาการดูแลสุขภาพก็มีความจำเป็นนะครับเพื่อที่จะให้งานนั้นผ่านพ้นสำเร็จตามที่ตั้งใจครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นสามถ้วยนะครับนี่คือความสำเร็จนะครับสำเร็จน่าพอใจเป็นรูปธรรม ในเรื่องของการงานนะครับวันนี้งานที่รับมาสร้างงานสร้างอาชีพประสบความสำเร็จได้ทั้งงานเก่างานใหม่ดีนะครับวันนี้แล้วก็เรื่องของการเงินก็ยังมีโอกาสได้รับทรัพย์มีเงินหมุนเข้ามาตลอดมีรายได้เป็นกอบเป็นกำมีความสุขความพอใจในสิ่งที่ได้รับความรักก็ยังดีเยี่ยมเลยนะครับมีบรรยากาศที่อบอุ่นเข้าใจมีงานเลี้ยง มีกิจกรรมที่ต้องเจอคนเยอะๆพบปะกับผู้คนมีความบันเทิงเริงใจมีความสุขเข้ามาไม่น้อยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชินี ไม้เท้านะครับก็ยังเด่นในเรื่องของการงานนะครับวันนี้มีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการงานด้วยนะครับมีคนติดต่องานเข้ามามีการพบปะมีการทำสัญญาการสร้างงานใหม่ๆได้ดีเยี่ยมนะครับและก็มีโอกาสที่ดี ในเรื่องของการงานนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่อง โชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นห้าดาบนะครับห้าดาบคือเรื่องที่ควรระวังนะครับเราอยู่ในบรรยากาศที่ดีงานดีเงินดีความรักดีบรรยากาศกำลังดีเยี่ยมแต่ว่าอาจจะมีใครบางคนเข้ามาสร้างปัญหาเข้ามาทำให้เกิดความวุ่นวายทำให้เสียจังหวะเสียโอกาสผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้นะครับก็ฝากเป็นแนวทางระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเรื่องที่ควรระวังคือเรื่องของคนบางคนนะครับที่อาจจะมาสร้างปัญหาสร้างความเสียหายเกิดความวุ่นวายเสียชื่อเสียงเสียทรัพย์สิน ได้นะครับก็ต้องระวังนะครับ ส่วนเรื่องของความสำเร็จสมหวังมานี้ดีเยี่ยมการงานการเงินความรักอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับสมบูรณ์มั่นคงไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานก็มีโอกาสได้รับความสำเร็จการเงินดีเยี่ยมได้รับเงินนะครับและก็ความรักสมหวังลงตัวมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมที่ต้องเจอคนเยอะๆมีความสำเร็จมีความพอใจมีความสมหวังในสิ่งที่รอรวมทั้งเรื่องของโชคลาภก็ไม่เลวนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงิน ความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้นะครับเป็น เรื่องของคนที่ต้องอาศัยความเข้มแข็งความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ในการที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆแก้ไขปัญหาแล้วก็จะมีแนวโน้มที่จะได้รับ สิ่งดีๆนะครับแก้ไขปัญหาได้รอคอยโอกาสก็จะสมหวังชีวิตดีขึ้น ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นสเตรงนะครับนี่คือความเข้มแข็ง บุคลิกภาพความเชื่อมั่นในตัวเองความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ของสุภาพสตรีชาววันศุกร์นะครับวันนี้จะเด็ดมีความเป็นผู้นำพร้อมที่จะรับผิดชอบพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือถ้วยนะครับบรรยากาศที่เปิดเผยมีการที่พบปะกับผู้คนมีงานเป็นกลุ่มเป็นคณะมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าและก็มีความสุขด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นหกถ้วยนะครับหกถ้วยคือโอกาสดีสำหรับชาววันศุกร์ในการที่จะแก้ไขปัญหาการงานจากอดีตได้งานบางอย่างเราอาจจะรอช่วงรอเวลามีปัญหามีอุปสรรคต้องสะสางต้องแก้ไขวันนี้ก็ทบทวนใหม่แก้ไขได้แล้วโอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นนะครับวันนี้การงานก็จะดีขึ้นมีงานเข้ามาไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์มีงานรับงานสร้างงานสร้างอาชีพลงทุนประสบผลสำเร็จนะครับ เรื่องของการเงินวันนี้ก็จะได้รับเงินนะครับมีโอกาสได้รับเงินในส่วนที่ไม่คาดคิดด้วยโชคลาภก็จะเข้ามาในเรื่องของการเงินด้วยเช่นเดียวกันนะครับความรักวันนี้กลับคืนนะครับใครที่รอคอยความรักรอคอยคนรักไม่ได้เจอกันนานๆวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นเทมเปอเรนต์นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นโอกาสโชคลาภสิ่งดีๆจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของคนที่จะต้องอาศัยความเข้มแข็งความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตในการที่จะสร้างงานแก้ไขปัญหาแล้วก็ ทำอะไรใหม่ๆนะครับสุภาพสตรีชาววันศุกร์จะโดดเด่นในเรื่องของความเป็นผู้นำนะครับรับผิดชอบแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีเยี่ยมวันนี้มีบรรยากาศที่ดีนะครับลูกหลานบริวารก็จะร่วมกันทำงานร่วมกันทำกิจกรรมตรงนั้นตรงนี้ชีวิตดีขึ้นมีคุณค่ามีความหมายมากขึ้นนอกจากนี้ ชาววันศุกร์บรรยากาศที่ดีในการที่จะได้แก้ไขปัญหาจากอดีตได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่ผิดพลาดรอคอยมีความล้มเหลวตรงนั้นตรงนี้ก็วันนี้ก็ทบทวนใหม่สร้างใหม่ได้ดีขึ้นประสบผลสำเร็จได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาการงานก็จะเริ่มต้นได้ดีขึ้นทั้งงานเก่าแก้ไขได้งานใหม่เข้ามามีงานหมุนเวียนเข้ามาตลอดนะครับ การเงินดีมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์แบบไม่คาดคิดด้วยนะครับและก็ความรักก็จะกลับมาสำหรับคนที่รอคอยความรักนะครับโชคลาภดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้จะมีข่าวดีๆนะครับแม้ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องความรู้สึกไม่พอใจตรงนั้นตรงนี้แต่ว่าบรรยากาศดีได้รับโอกาสได้รับข่าวดีได้รับความสำเร็จตามที่ปรารถนาครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสี่ถ้วยนะครับสี่ถ้วยคืออารมณ์นะครับตื่นมารู้สึกว่าหงุดหงิด ไม่พอใจกับเหตุการณ์กับเรื่องราวบางอย่างสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ตั้งใจรออาจจะยังมาช้าหรือว่ามาไม่ตรงกับความต้องการนะครับทำให้เกิดความรู้สึกไม่พอใจได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับเรื่องของการงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับวันนี้จะเด่นชัดขึ้นตามบทบาทของแต่ละคนนะครับคนเป็นเจ้านายก็จะมีเรื่องของลูกน้องพนักงานคนเป็นครูบาอาจารย์ก็จะมีเรื่องของลูกศิษย์นะครับคนที่เป็นพ่อแม่ก็ลูกหลานบริวารที่เรารับผิดชอบมีเหตุให้จำเป็นนะครับต้องแนะนำต้องทำอะไรดีๆเพื่อคนเหล่านั้นนะครับเพื่อสร้างบรรยากาศใหม่ๆให้เกิดความมั่นคงต่อไปครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็น Judgment นะครับเรื่องของโอกาสนะครับวันนี้มีพรวิเศษมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศล ส่งมาด้วยนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับท่านจะได้รับข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานที่รอนะครับไม่ว่าเป็นการสมัครงานไว้รองานรอทำสัญญารอข้อตกลงรอการเจรจาว่าจ้างหรืออะไรที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่รอจะสมหวังนะครับบางคนเปลี่ยนแปลงงานด้วยบางคนก็จะมีโอกาสทางการงานเข้ามาตลอดนะครับคือชีวิตจะเดินหน้าต่อไปมีความสำเร็จมีความสมหวังในเรื่องของการงานได้ดีครับเรื่องของการเงินวันนี้ก็มีโอกาส ได้รับเงินที่รอนะครับจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับบุญกุศลของแต่ละคนนะครับวันนี้ความรักก็จะสมหวังมีคนที่เข้าใจนะครับวันนี้มีความรักที่เกี่ยวข้องกับคำว่าปุพเพสันนิวาสนะครับคนที่อกหักก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนรักใหม่เข้าใจซึ่งกันและกันได้ครับรวมทั้งการแก้ไขปัญหาต่างๆจะประสบผลสำเร็จครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นหนึ่งถ้วยนะครับวันนี้มีบรรยากาศดีนะครับท่านจะ เปลี่ยนแปลงอารมณ์เปลี่ยนแปลงความรู้สึกจากหงุดหงิดรำคาญใจจะมีรูปแบบของความสมหวังโชคลาภสิ่งดีๆนะครับพออกพอใจกับสิ่งที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงของคนอาจจะหงุดหงิดรำคาญใจกับเรื่องบางเรื่องเหตุการณ์บางอย่างนะครับแต่แล้วท่านก็จะเปลี่ยนแปลงจากจุดนั้นได้มีข่าวดีเข้ามาที่รอคอยการงานการเงินความรักมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเริ่มต้นใหม่ได้หรือไม่ก็แก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตได้ดีขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสดีงานดีเงินดีความรักกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันและก็จะมีบรรยากาศดีๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีโชคลาภนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางการแก้ไขพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆแม้ว่าจะเป็นวันหยุดวันพักผ่อนแต่ขอให้ได้รับกับความสำเร็จสมหวังตามที่ปรารถนาและรอคอยมีความสุขมั่นคงรุ่งเรืองมีความร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ